สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก พบกับอิสยาห์ค่ะในรายการเพื่อคุณที่รัก รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อเราทุกคนที่จะเข้ามาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ร่วมกันนะคะ เพื่อเราจะมีความเข้าใจในน้ำพระทัยในพระประสงค์ของพระเจ้า และเพื่อเราจะเข้าใจแล้วรู้ว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเพื่อเราจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้น พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระวาทะของพระเจ้า พระวาทะทรงสถิตกับพระเจ้าตั้งแต่แรกเริ่มสร้างโลกค่ะ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันก่อนนะคะ สาธุการแด่พระเจ้า ขอบคุณความรักพระเมตตาของพระเจ้าโดยพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า โปรดเจิมพระวจนะคำของพระองค์ ทั้งข้าพระองค์ที่จะกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอให้เป็นถ้อยคำแห่งสติปัญญา การทรงนำที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าโปรดเปิดหูตาใจจิตวิญญาณของเราทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง และรับไว้จะเกิดผลตามความเชื่อ สามสิบ เท่า หกสิบ เท่า และร้อยเท่า ขอพระนามของพระเจ้าได้รับพระเกียรติ ขอมอบไว้ในพระคุณความรักของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้นะคะเราจะมาดูพระธรรมมัทธิวในบทที่สองร่วมกันค่ะ ข้าพเจ้าจะอ่านทีละข้อ ทีละตอน ทีละบทนะคะ แล้วก็ขยายความเข้าใจตามการทรงนำของพระวิญญาณของพระเจ้านะคะ เมื่อเราใคร่ครวญพระคัมภีร์ร่วมกันค่ะ เราจะมาดูว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร สิ่งที่เราได้เรียนรู้และรับไว้เพื่อเราจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ พระคริสตธรรมคัมภีร์ค่ะ แบ่งออกเป็นสองภาคค่ะ หนึ่งภาคพันธสัญญาเดิม มีทั้งหมด สามสิบเก้า เล่ม สองภาคพันธสัญญาใหม่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เล่มนะคะ และพระธรรมมัทธิวก็เป็นเล่มที่หนึ่งใน ยี่สิบเจ็ด เล่มของภาคพันธสัญญาใหม่นั่นเองค่ะ พระธรรมมัทธิวนะคะ ผู้เขียนคือมัทธิวผู้เป็นเลวี เดิมเป็นคนเก็บภาษีค่ะ มัทธิวเขียนถึงคนยิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ช่วงเวลาที่เขียนคือระหว่างคริสต์ศักราชที่ หกสิบ ถึง หกสิบห้า ค่ะ สถานที่นะคะที่กล่าวถึงก็จะมีเบธเลเฮม เยรูซาเล็ม คาเปอร์นาอุม กาลิลี ยูเดียนะคะ หลักฐานสำคัญที่มัทธิวนะคะมุ่งเน้นนะคะมุ่งเน้นก็คือ ที่จะ ให้ ทุกคนได้เห็นว่าพระเยซูนะคะทรงสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิดนะคะท่านจะใช้คำว่าบุตรดาวิดนะคะ บ่อยๆแล้วก็ซ้ำๆนะคะจะเห็นคำว่าบุตรดาวิดเนี่ย มัทธิวเพื่อที่มัทธิวจะมุ่งเน้นนะคะให้ทุกคนได้เชื่อว่าพระเยซูคริสต์นะคะ ทรงสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิด พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระเมสสิยานะคะผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้นะคะให้เป็นกษัตริย์นิรันดร์นะคะ ตามซึ่งพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยแก่ บรรดาผู้เผยพระวจนะของพระองค์ตั้งแต่โบราณกาลมานั่นเองนะคะ พระเยซูนี้นะคะทรงเป็น พงพันธุ์ของหญิงเพียงผู้เดียวนะคะซึ่งพระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ตั้งแต่แรกเริ่มสร้างโลกมาแล้วนะคะ ถ้าพี่น้องได้ฟังในปฐมกาลบทที่หนึ่ง สอง สามนะคะก็จะเข้าใจถึงแผนงานน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้านะคะซึ่งทรงกำหนดไว้ตั้งแต่มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วนะคะพระเจ้าก็จะ มีทรงมีแผนงานที่ดีเลิศนะเตรียมไว้ที่จะช่วยมนุษย์แล้วนะคะโดยการที่ประทานนะคะ พงพันธุ์ของหญิงที่จะ มา ช่วยนะมนุษย์ให้รอดจากความผิดบาปของเขานั่นเองนะคะ และพระเยซูผู้นี้นะคะก็ทรงเป็นผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้เยซูหมายถึงผู้ช่วยให้รอดนะคะ อิมมานูเอลก็แปลว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา นะคะแล้วก็พระเยซูนะคะ ถูกกำหนดไว้แล้วนะ ให้มาเป็นพงพันธุ์ของหญิง เพียงผู้เดียวนะ ที่มากระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ ในมัทธิวบทที่สองนะคะเราจะมาดูนะคะในหัวข้อเรื่อง พวกโหราจารย์เข้าเฝ้าพระกุมารค่ะ พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรด ภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่า พระกุมารที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้นเราจึงมาหวังว่าจะนมัสการท่าน นี่ก็เป็นสิ่งที่ มัทธิวได้เขียนถึงพวกโหราจารย์นะคะซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะไม่ใช่คนยิวนะคะเป็นพวกที่มีความรู้ในด้านโหราศาสตร์นะคะ ก็ ดูดวงดาวนะคะก็เห็นนะ ดาว ที่ ประหลาดและยิ่งใหญ่นะก็ เมื่อดูตามตำราโหราศาสตร์ของเขาแล้วเขาก็รู้ว่า จะมีนะคะผู้ที่มีบุญบารมีนะคะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มาบังเกิดนะคะบนแผ่นดินโลกนะคะก็จึงดันด้นเดินทางมาเพื่อหวังจะนมัสการที่ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ก็รู้ว่า เป็น กษัตริย์ที่ใหญ่ของอิสราเอลจะมาบังเกิดนะคะดังนั้นพวกโหราจารย์จึงเดินทางมานะคะใน ยูเดียนะคะซึ่งตอนนั้นกษัตริย์เฮโรดนะคะปกครองอยู่นะคะ เป็น พวกโหราจารย์นะก็มาจากทิศตะวันออกเป็นชาวตะวันออกนะคะ มายังกรุงเยรูซาเล็มนะคะมาถามหานะคะว่าพระกุมารที่บังเกิดเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหนเราได้เห็นดาวของท่านปรากฏขึ้นจึงมา หวังจะนมัสการพระองค์นะคะก็มาถามหานะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคิดว่าชาวบ้านชาวเมืองจะรู้แล้วนะคะแต่ที่ไหนได้นะคะคนที่นั่นไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ครั้นในข้อต่อมาค่ะครั้นกษัตริย์เฮโรดเนี่ยได้ยินดังนั้นแล้วก็วุ่นวายพระทัย ทั้งชาวกรุงเยรูซาเล็มก็พลอยวุ่นวายใจไปด้วย แล้วท่านให้ประชุมบรรดามหาปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์ของประชาชนตรัสถามเขาว่า ผู้เป็นพระคริสต์นั้นจะ บังเกิดแห่งใด เขาทูลว่าที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดียเพราะว่าผู้เผยพระวจนะได้เขียนไว้ดังนี้ว่าบ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดียจะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุดในสายตาของบรรดาผู้ครองแผ่นดินยูเดียก็หาไม่ได้ เพราะว่าเจ้านายคนหนึ่ง จะออกมาจากท่านผู้ซึ่งจะครอบครองอิสราเอลชนชาติของเราเนี่ย ในครั้ง ในคราวที่ โหราจารย์เดินทางมาสอบถามนะคะครั้นกษัตริย์เฮโรดนะคะทั้งประชาชนนะชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยพวกธรรมจารย์ พวกมหาปุโรหิตต่างๆนะคะก็ได้ได้รู้ได้รู้เรื่องได้ทราบข่าวนี้จากโหราจารย์นะคะ กษัตริย์เฮโรดเองก็วุ่นวายพระทัยนะคะ กลัวว่าจะมีคนมาชิงบัลลังก์นะคะกลัวว่าตนเองเนี่ยจะสูญเสียอำนาจนะคะ ก็เกิดความวุ่นวาย ใจนะคะส่วนชาวบ้านชาวเมืองนะคะทั้งพวกมหาปุโรหิตพวกธรรมจารย์ต่างๆของประชาชนนะคะก็วุ่นวายใจไปด้วยนะคะกลัวว่าตัวเองจะเกิดศึกสงครามนะจะต้องเกิด ความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของตนนะคะเมื่อถ้าหากว่ามีกษัตริย์มาบังเกิดเนี่ยเดี๋ยว ก็จะ ต้อง มีการลบราฆ่าฟันกันนะคะสิ่งที่ตัวเองหาไว้ทรัพย์สินของตัวเองนะคะอำนาจที่ตัวเองมีอยู่ก็จะสูญเสียไปต่างๆนานานะคะก็เกิดความวุ่นวายใจกลัวตัวเองจะเดือดร้อนนะคะไม่ได้ หวังที่จะได้รับความช่วยเหลือหรือว่ามีความชื่นชมยินดีใดๆนะคะแต่ก็มีความวุ่นวายใจนะคะโดยเฉพาะพวก มหาปุโรหิตพวกธรรมจารย์ทั้งหลายนะทั้งกษัตริย์เฮโรดด้วยนะคะ ก็ กษัตริย์เฮโรดก็มาสอบถามนะคะแล้วก็ได้ทราบว่า นะคะพระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้แล้วนะคะว่าจะมาบังเกิดที่ หมู่บ้านเบธเลเฮมนะคะแคว้นยูเดียนะคะตามพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งกล่าวไว้ว่าบ้านเบธเลเฮมในแผ่นดินยูเดีย จะเป็นบ้านเล็กน้อยที่สุดในสายตาของบรรดาผู้ครองแผ่นดินยูเดียก็หาไม่ได้เพราะว่าเจ้านายคนหนึ่งจะออกมาจากท่านผู้ซึ่งจะครอบครองอิสราเอลชนชาติของเรานะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้แจ้งไว้แล้วนะคะตั้งแต่ แรกเริ่มโบราณกาลนะคะผ่านบรรดาผู้เผยพระวจนะของพระองค์นะคะ พระวจนะคำของพระเจ้าก็สำเร็จนะคะในใน ตอนนี้นะคะว่าพระองค์ได้ทรงส่งพระผู้ช่วยให้รอดนะคะมาบังเกิดแล้วนั่นเองนะคะ ที่หมู่บ้านเบธเลเฮมนะซึ่งแปลว่าบ้านขนมปังนะคะ พระเยซูคริสต์นะคะ ก็ทรงเปรียบเสมือน เป็น อาหารจากสวรรค์นะคะซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทานมาให้นะแก่ชนชาติอิสราเอลนะคะก็มาบังเกิดที่หมู่บ้านเบธเลเฮมนะคะซึ่งแปลว่าบ้านขนมปังนั่นเองนะคะ เป็นอาหารพระเยซูเป็นอาหารจากสวรรค์ซึ่งพระเจ้าโปรดประทานแก่มนุษย์นะคะผู้ที่กินพระองค์นะ กินขนมปังนี้นะจะมีชีวิตนิรันดร์นะคะก็เดี๋ยวเราไป ฟังกันต่อในบทต่อไปนะคะอันนี้ก็แบ่งปันเพียงคร่าวๆนะคะพอให้พี่น้องได้เข้าใจนะคะว่าพระเยซูเนี้ยเป็น อาหารจากสวรรค์ซึ่งพระเจ้าประทานนะคะมาจากฟ้าสวรรค์มาบังเกิดนะคะ บนแผ่นดินโลกนะคะ ก็เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของชนชาติอิสราเอลนะคะแต่ประชาชนก็ไม่เข้าใจนะคะคิดว่าจะเป็นกษัตริย์นักรบนะคะแต่ความจริงแล้วพระเจ้าทรงประทานกษัตริย์นิรันดร์นะคะในฝ่ายจิตวิญญาณให้แก่พวกเขาที่จะช่วยเขาให้รอดจากความผิดบาปนะคะแต่พวกเขาไม่เข้าใจนะคะก็พวกเขาก็ วุ่นวายอยู่กับ กินกามเกียรติชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ บนโลกนี้เองนะคะเขาก็ไม่ได้สนใจในเรื่องชีวิตนิรันดร์ใดๆนะคะ ก็เลยวุ่นวายใจกันไปนะกลัวความเดือดร้อนจะมาถึงตนเองนะคะกลัวจะสูญเสียอำนาจ กลัวจะ ต้องสูญเสียสิ่งที่ตนเองมีนะคะ ในข้อต่อมาบอกว่าแล้ว เฮโรดจึงเชิญพวกโหราจารย์เข้ามาเป็นการลับ นะ สอบถามเขาได้ความถ้วนถี่แล้วถึงเวลาที่ดาวนั้นได้ปรากฏขึ้น แล้วท่านได้ให้พวกโหราจารย์ไปยังบ้านเบธเลเฮมสั่งว่า จงไปค้นหากุมารนั้นเถิดเมื่อพบแล้วจงกลับมาแจ้งแก่เราเพื่อเราจะได้ไปนมัสการท่านด้วย นะ กษัตริย์เฮโรดนะคะก็เชิญพวกโหราจารย์นะคะมาสอบถามนะเป็นการลับนะสืบถามจนถ้วนทีนะคะว่าดาวนั้นปรากฏขึ้นเมื่อไรอะไรอย่างไงเป็นใครที่มาบังเกิดนะคะ อพอรู้เรื่องแล้วก็ ให้คนนะคะพาพวกโหราจารย์ไปยังหมู่บ้านเบธเลเฮมเพื่อค้นหาพระกุมารนั้นนะคะแล้วก็บอกว่าสั่งบอกว่าให้พวกโหราจารย์เนี่ยกลับมาแจ้งแก่พระองค์ด้วยนะคะว่าได้พบกุมารนั้นแล้วเพื่อที่พระองค์จะไปนมัสการ พระกุมารนั้นด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วกษัตริย์เฮโรดไม่ได้หวังที่จะไปนมัสการพระกุมารนะคะแต่หวังที่จะไป ฆ่าเสียนะคะเพราะว่า ต้องกำจัด ไฟเสียแต่ต้นลมนะคะเพื่อ ที่จะไม่ให้ตนเองต้องสูญเสียอำนาจนะคะสูญเสียความเป็นใหญ่ของตนเองนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ กษัตริย์เฮโรดก็สั่งพวกโหราจารย์ไปนะให้กลับมาแจ้งข่าวแก่พระองค์ด้วยนะคะ โหราจารย์เหล่านั้นจึงไปตามรับสั่งและดาวซึ่งเขาได้เห็นเมื่อปรากฏขึ้นนั้นก็ได้นำหน้าเขาไป จนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ที่กุมารอยู่นั้น ดาวซึ่งพวกโหราจารย์เห็นนะเขาก็เดินตามดาวนั้นมานะคะและดาวนั้นก็มาหยุดนิ่งอยู่สถานที่ซึ่งพระกุมาร อยู่นั้นนะคะ เมื่อพวกโหราจารย์ได้เห็นดาวนั้นแล้วก็มีความยินดียิ่งนัก ครั้นเข้าไปในเรือนก็พบกุมารกับนางมารีมารดาจึงกราบถวายนมัสการกุมารนั้น แล้วเปิดหีบหยิบทรัพย์ของเขาออกมาถวายแก่กุมารเป็นเครื่องบรรณาการคือทองคำกำยานและมดยอบ แล้วพวกโหราจารย์ได้ยินคำเตือนในความฝันมิให้กลับไปเฝ้าเฮโรดเขาจึงกลับไปยังเมืองของตนทางอื่นนะคะ ในในส่วนนี้ก็เห็นถึงอะไรคะ เมื่อดาวมาหยุดที่ เรือนที่ พระกุมารอยู่นะคะ พวกโหราจารย์ก็มีความยินดีนะดีใจเป็นอย่างมากก็เข้ามาในเรือนนะคะก็พบพระกุมารนะคะกับมารีมันดานะคะ เขาก็กราบ นมัสการกุมารนะคะแล้วก็เปิดหีบหยิบทรัพย์ของเขาออกมาถวายแก่กุมารนะคะเป็นเครื่องบรรณาการนะคะคือเอ่อเป็นการที่นบนอบนะคะยอม ถวายสิ่งที่มีค่าที่สุดนะเป็นการนมัสการนะคะเป็นเครื่องบรรณาการคือทองคำกำยานและมดยอบนะคะ เราจะเห็นถึงอะไรคะพวกเขามานมัสการใครคะพระกุมารนะคะเขาไม่ได้มานมัสการมารีนะคะ สิ่งที่พวกโหราจารย์มาคือมานมัสการพระกุมารเยซูนะคะไม่ได้มานมัสการมารีนะคะดังนั้นนะคะให้เราเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องนะคะว่าผู้ที่เข้ามานมัสการคือพระกุมารนะคะเยซูนั่นเองนะคะไม่ใช่มานมัสการมารีนะคะ มารีเป็นเพียง ภาชนะนะคะซึ่งพระเจ้าใช้นะคะเพื่อที่พระองค์จะมาทำภารกิจของพระองค์เท่านั้นนะคะดังนั้นเขาจึงมานมัสการ พระกุมารเยซูค่ะเขานำเครื่องบรรณาการมาถวายนมัสการก็คือทองคำนะซึ่งเป็นของที่มีค่ามีราคาสูงนะคะมีคุณค่านะคะซึ่งคู่ควรในการที่จะมอบถวายนมัสการเป็นเครื่องบรรณาการนะคะเป็นการที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าหรือกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ กำยานก็เป็นเครื่อง บูชานะนมัสการที่เป็นเครื่องหอมนะคะ ที่มีค่ามีราคาเป็นสมุนไพรนะคะที่เรียงถึงการนะคะนมัสการอย่างสูงสุดนะการ มอบของที่มีค่านะมีราคาที่สูงนะคะการนบนอบนะคะยอมจำนนต่อกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ส่วนมดยอบก็เป็นเครื่องที่ใช้ในการปลงศพพิธีศพนะคะที่ใช้ในการรักษาศพนะคะก็เป็นเครื่องสมุนไพรที่ มีค่าแล้วก็มีราคาที่สูงด้วยนะคะก็เป็นสิ่งที่ พวกโหราจารย์นะนำมามอบถวายให้แก่พระกุมารเยซูนะคะไม่ได้มาให้แก่ มารีนะหรือโยเซฟนะแต่มาถวายแด่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเขามาเพื่อนมัสการพระองค์นะคะ ก็มอบถวายสิ่งเหล่านี้นะคะก็เห็นถึงอะไรคะตอนนี้นะคะ พวกโหราจารย์นะคะ ก็ได้รับคำเตือนในความฝันว่าไม่ให้กลับไปเฝ้ากษัตริย์เฮโรดนะคะ เขาจึงกลับไปยังเมืองของตนทางอื่นนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ ได้เห็นถึงอะไรคะ การปกป้องของพระเจ้านะคะก็ได้ไป ในความฝันให้พวกโหราจารย์เนี่ย ไม่กลับไปเฝ้ากษัตริย์เฮโรดนะคะแต่ให้พวกเขาเดินทางกลับไปยังบ้านเมืองเขาในทางอื่นนะคะดังนั้นกษัตริย์เฮโรดก็ยังไม่รู้ว่าพระกุมารอยู่ณที่แห่งใดนะคะ เรามาดูกันถึงในข้อต่อมาค่ะการประหารทารกนะคะ ครั้นเขาไปแล้วก็มีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้าได้มาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันแล้วบอกว่า จงลุกขึ้นพาพระกุมารกับมารดาหนีไปประเทศอียิปต์และคอยอยู่ที่นั่นจนกว่าเราจะบอกเจ้าเพราะว่าเฮโรดจะแสวงหากุมารเพื่อจะประหารชีวิตเสียนะคะ ก็ใน ครั้งนั้นนะคะเมื่อพวกโหราจารย์กลับไปยังบ้านเมืองเขาแล้วนะกษัตริย์เฮโรดก็รอแล้วรอเล่านะพวก โหราจารย์เหล่านี้ก็ไม่กลับมาแจ้งข่าวแก่พระองค์สักทีนะคะอดรนทนไม่ได้นะคะก็ เลยนะ คิดที่จะใช้ทหารออกไปสืบหาพระกุมารเพื่อจะฆ่าเสียเลยนะคะดังนั้น พระเจ้าทรงรู้ทรงทราบนะคะจึงใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์ มาในนิมิตในความฝันบอกให้โยเซฟพาพระกุมารกับมารีนะคะ หนีไปจาก แผ่นดินอิสราเอลนะคะให้ไปอยู่ที่อียิปต์แล้วก็คอยจนกว่านะ จะ แจ้งข่าวให้รู้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ กษัตริย์เฮโรดกำลัง ที่จะมาแสวงหาพระกุมารเพื่อจะฆ่าเสียนั่นเองนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะในคืนนั้นเองค่ะ โยเซฟจงลุกขึ้นพากุมารกับมารดาไปยังประเทศอียิปต์และได้อยู่ที่นั่นจนเฮโรดสิ้นพระชนม์ทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะของพระเป็นเจ้าซึ่งได้ตรัสไว้โดยผู้เผยพระวจนะว่า เราได้เรียกบุตรของเราให้ออกมาจากอียิปต์ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปตามพระวจนะคำของพระเจ้านะคะก็พระเจ้าก็ใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาเตือนโยเซฟนะให้โยเซฟพา พระกุมารกับมารดานะหนีไปอยู่ที่อียิปต์ก่อนนะคะ เพราะว่าเฮโรดกำลัง จะมาประหารพระกุมารนะคะดังนั้น ในค่ำคืนนั้นนะคะโยเซฟก็พาพระกุมารกับ มารพระมารดากับมารีมารดานะคะหนีไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์นะคะก็เป็นไปตามพระดำรัสของพระเจ้าซึ่งกล่าวไว้นะคะ ในข้อต่อมาค่ะครั้นเฮโรดเห็นว่าพวกโหราจารย์หลอกท่าน ก็กริ้วยิ่งนักจึงใช้คนไปฆ่าเด็กผู้ชายทั้งหลายในบ้านเบธเลเฮมและที่ใกล้เคียงทั้งสิ้นตั้งแต่อายุสองขวบลงมาซึ่งพอดีกับเวลาที่ท่านได้ทราบจากพวกโหราจารย์นั้น ครั้งนั้นก็สำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัสไว้โดยเยเรมีย์ผู้เผยพระวจนะว่าได้ยินเสียงในหมู่บ้านรามาเป็นเสียงโอดครวญและร่ำไห้คือนางราเชลร้องไห้คร่ำครวญเพราะบุตรทั้งหลายของตน นางไม่รับฟังคำปลอบเร้าโลมเพราะบุตรนั้นเพราะบุตรทั้งหลายนั้นไม่มีแล้วนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้านะคะก็ได้เขียนไว้ตามบันทึกนะคะในพระคัมภีร์นะคะ ก็ซึ่งได้กล่าวแล้วก็สำเร็จตามซึ่งพระเจ้าได้บอกไว้ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะก็ กษัตริย์เฮโรดนะคะเมื่อเห็นว่าพวกโหราจารย์ไม่มาหลอกลวงท่านนะไม่กลับมาแจ้งข่าวนะคะ ก็เลยใช้นะคะทหารไปฆ่าเด็กทารกนะที่หมู่บ้านเบธเลเฮมแล้วก็ในละแวกใกล้เคียงนั้นนะคะ เด็กทารกตั้งแต่อายุสองปีลงมานะคะก็ถูกประหารนะโดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะถูกประหารหมดเลยนะคะ ก็ เยเรมีย์ก็เขียนถึง สิ่งที่บันทึกไว้คือเสียงร่ำไห้ที่หมู่บ้านรามาเป็นเสียงโอดครวญของนางราเชลร้องไห้นะคะคร่ำครวญนะคะไม่รับคำปลอบเร้าลมใจใดๆเพราะว่าบุตรของนางไม่มีแล้วนะคะ ก็ไปเห็นถึงอะไรคะความอสัตย์อธรรมของผู้ที่มีอำนาจในฝ่ายโลกนะคะก็พยายามนะที่จะทำลายผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้เพื่อมาทำพระราชกิจของพระองค์นะคะ พวกนี้เป็นพวกเครื่องมือมารนะคะที่จะคอยขัดขวางและก็ทำลายผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ในพระราชกิจของพระองค์นะคะก็ใช้อำนาจในฝ่ายโลกนะคะที่จะข่มเหงฆ่าทำลายนะ ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงส่งมาเสียมากมายนะคะในทั้งผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องไม่รู้อีโนอีเนก็เลยพลอยถูกฆ่าตายไปด้วยนะคะไม่เว้นแม้แต่เด็กทารกนะคะอายุตั้งแต่สองขวบลงไปนะ เด็กผู้ชายนะก็ถูกฆ่าตายหมดสิ้นเลยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งถึงที่เราได้เห็นถึงผู้ที่ มีสิทธิอำนาจในฝ่ายโลกนะคะก็ข่มเหงผู้ที่ มีสิทธิอำนาจในฝ่ายจิตวิญญาณนะผู้ซึ่งพระเจ้าเจิมตั้งไว้ในภารกิจการงานของพระองค์ก็จะมักจะถูกข่มเหง อย่างนี้นะคะอยู่ เสมอแล้วก็ เรื่อยมานะคะ เรามาดูกันต่อค่ะในหัวข้อต่อมานะบอกว่าครั้นเฮโรดสิ้นพระชนม์แล้วทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้ามาปรากฏในความฝันแก่โยเซฟที่ประเทศอียิปต์สั่งว่า จงลุกขึ้นพาพระกุมารกับมารดามายังแผ่นดินอิสราเอลเพราะว่า ผู้ที่เป็นภัยต่อชีวิตของกุมารนั้นตายแล้ว โยเซฟจึงลุกขึ้นพากุมารกับมารดามายังแผ่นดินอิสราเอลนะคะก็ กษัตริย์เฮโรดนะคะก็ กษัตริย์เฮโรดองค์ที่หนึ่งเนี่ยก็เรียกว่ากษัตริย์เฮโรดองค์ที่หนึ่งสิ้นพระชนนะก็ทูตสวรรค์ก็ไปแจ้งแก่โยเซฟนะเมื่อไปอยู่ที่อียิปต์นะคะก็บอกให้กลับมาอิสราเอลได้แล้วตอนนี้กษัตริย์เฮโรดตายแล้วนะคะ อ่าก็เป็นไปตามพระวจนะคำของพระเจ้านะว่าได้เรียกบุตรของพระองค์ออกมาจากอียิปต์นะคะ ดังนั้นนะคะโยเซฟจึงลุกขึ้นพากุมารกับมารดากลับมายังแผ่นดินอิสราเอลนะคะเพราะว่ากษัตริย์เฮโรดเนี่ยผู้ซึ่งเป็นภัยต่อ พระกุมารนะตายไปแล้วนะคะ กษัตริย์เฮโรดที่หนึ่งตายไปแล้วนะคะ โยเซฟจึงลุกขึ้นพากุมารกับมารดามายังแผ่นดินอิสราเอล แต่เมื่อได้ยินว่า อาราเคราอัสนะคะครอบครองแคว้นยูเดียแทนเฮโรดผู้เป็นบิดาจะไปที่นั่นก็กลัว และเมื่อทราบคำเตือนในความฝันจึงเลยไปยังแคว้นกาลิลีนะคะ กษัตริย์เฮโรดที่หนึ่งสิ้นพระชนม์ไปแล้วนะคะ อาราเคราอัสนะคะก็ ขึ้นมา ครองแผ่นดินยูเดียแทนกษัตริย์เฮโรดนะคะก็เป็นเฮโรดที่สองนะคะ ก็มาครอบครองแทนบิดาของท่านก็กลายเป็นเฮโรดที่สองนะคะ เมื่อโยเซฟรู้นะคะ แล้วก็ได้รับคำเตือนในความฝันดังนั้นนะคะจึงพากุมารกับ มารดามาคือมารีนะคะไปยังแคว้นกาลิลีเนี่ย ไปอาศัย ในเมืองหนึ่งชื่อนาซาเรตเพื่อจะสำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัส โดยผู้เผยวจนะว่าเขาจะเรียกท่านว่าชาวนาซาเรตนะคะ ก็เป็นไปตามพระวจนะคำของพระเจ้านะคะเมื่อโยเซฟนะคะรู้ว่าอาราเคอัสเนี่ยมาเป็นเฮโรดที่สองครอบครองแผ่นดินยูเดียแทนบิดานะคะก็กลัวว่า จะ ถูก จับนะ กลัวว่าจะถูกจับไปประหารนะคะดังนั้นก็เลย พาพระกุมารนะคะกับมารีไปอาศัยอยู่ในแคว้นกาลิลีนะคะ ไปอาศัยอยู่ที่เมืองหนึ่งค่ะชื่อนาซาเรตนะคะก็จะสำเร็จไปตามพระวจนะคำของพระเจ้านะซึ่งตรัสไว้โดยผู้เผยพระวจนะว่าเขาจะเรียกท่านว่าชาวนาซาเรตเรียก ท่านว่าเยซูชาวนาชา ชาวนาซาเรต พระเยซูชาวนาซาเรตนั่นเองนะคะก็ นี่ก็เห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงแจ้งไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะคะก่อนทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นนะคะ เห็นถึงอะไรนะความ ศักดิ์สิทธิ์และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะผู้ทรงแจ้งไว้ตั้งแต่เบื้องต้นจนสุดปลายนะคะก่อนที่ยังไม่มีสิ่งใดบังเกิดขึ้นนะ และทุกสิ่งทุกอย่างก็บังเกิดขึ้นตามพระวจนะคำของพระองค์นะคะ พระเจ้านะคะทรงเป็นพระผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกกับบรรดาสรรพสิ่งทั้งปวงนะคะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอิทธิฤทธิ์นะคะทรงฤทธิ์อำนาจไร้ขีดจำกัดนะคะ การจัดสรรจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพระเจ้านะคะ พระองค์ทรง ส่งพระบุตรของพระองค์มาตามพระสัญญาในเวลาของพระองค์นะคะ การที่ผู้ที่มีอำนาจในฝ่ายโลกนะคะก็พยายามขัดขวางและทำลายการงานของพระเจ้านะคะพระองค์ทรงส่งผู้รับใช้ของพระองค์มากี่คนกี่คนก็มักจะถูกฆ่าตายนะถูกทำร้ายนะทำลายต่างๆนานานะคะ จนครั้งสุดท้ายนี้พระองค์ก็ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาทำพระกิจของพระองค์ บาปผลแรกเกิดจากการไม่เชื่อฟังของมนุษย์ฉันใดนะคะ การที่พระองค์ส่งพระบุตรของพระองค์นะคะซึ่งเชื่อฟังพระองค์นะคะ มากระทำพระกิจของพระองค์ เชื่อฟังจนถึงกระทั่งการมรณาที่กางเขนนะคะก็จะสำเร็จตามพระวจนะคำของพระเจ้าฉันนั้นนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ พระเจ้าได้เตรียมแผนงานที่ดีเลิศไว้สำหรับมนุษย์นะคะเพื่อที่จะนำการคืนดีนะคะกับมนุษย์มา สู่พระเจ้านั่นเองนะคะปลดปล่อยมนุษย์ออกจากการเป็นทาสของมารซาตานนะคะ กลับมาสู่ความรักดั้งเดิมกับพระเจ้านะคะ ก็พระเยซูนี้นะคะก็ จะได้ หลายคนก็จะเรียกพระองค์ว่า พระเยซูชาวนาซาเรตนะคะก็สำเร็จตามพระวจนะคำของพระเจ้านะคะ สำหรับพระธรรมมัทธิวนะคะในบทที่สองนะคะก็ ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ รายการเพื่อคุณที่รักก็ ขอ จบพระธรรมมัทธิวบทที่สองนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะไปศึกษาพระธรรมในบทอื่นๆต่อๆกันนะคะ ขอพระนามของพระเจ้าได้รับพระเกียรตินะคะแล้วก็ขอพระเจ้าทรงอำนวยอวยพระพรแก่พี่น้องที่รักทุกท่าน พบกับอิสยาห์นะคะในรายการเพื่อคุณที่รักได้ใหม่ในวันต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ